ขอบสนาม TOP10 วันนี้ขอเสนอต่อ 10 เหตุการณ์โกง่างปะทะยิงโง่อาจมีคำหยาบที่ท่านฟังและระคายหูกระผมขอยกมือไหว้ขออภัยท่านมาณที่นี้ด้วย หากดูและชอบใจชอบใจปุ่มไลค์แบบใหม่อยู่ใกล้ๆอย่าลืมกดให้ขอบสนามหน่อยนะครับ อันดับที่ 10 พี่โกแกหน้ามืดเตะว่าวงานเข้าแน่ๆแต่ทว่า speed เกียร์หมามาสดิบดีบอลเสือกหนีไปชนเสาไม่เข้าประตูคนดูงงโกก็งงโอกาสเปิดก้างยิ่งกว่าอะไรทำไมยิงไม่เข้าสงสัยเขาจะตื่นเต้นนะฮะ อันดับ 9 ภาพสมัยพระเจ้าเหาไหลคืนเข้าโกแกเผลอจับบอลลั่นถวายให้ท่านศัตรูแล้วดูลูกยิงอัศจรรย์ไม่ใช่อัศจรรย์ลอยไปดวงจันทร์ฝันสลายคนดูบอกแม่ยายกูก็ยิงเข้าลูกแบบเนี้ย อันดับ 8 แดดไม่ออกส่งบอลคืนหลังหวังทำเกมบุกใหม่จังไรตรงส่งติดพิทิศฉกบอลไปหวังเชือดแบบนิ่มๆจิ้มยิงบอลวิ่งเฉียงเอียงออกไปไม่เข้าประตูกูนึกว่าฝันนี่ฉันมาเป็นนักบอลได้ยังไงต้องคิดใหม่กันแล้วล่ะฮะ อันดับที่ 7 โยนยาวข้ามอ่าวไทยไปฝั่งอันดามันดันแรงหลุดกรอบหอบแดกวิ่งไปรับจับไม่อยู่แล้วจู่ๆเขาก็มาดูท่าไม่น่ารอดแต่พระเจ้าจอร์จยังต้องตกใจยิงไม่เข้าได้ยังไงไม่ตั้งกว้างดูท่าทางจะหัวร้อนนอนไม่หลับกระส่ายกระสับตับพิการอาหารไม่ย่อยริ้นก่อยทานอาหารไม่รู้รสท้องอืดไม่ตดมีกรดในลำไส้หายใจเหม็นเหม็นเช้าเย็นอาเจียนวิงเวียนศีรษะถ่ายอุจจาระไม่ยอมออกกูบอกพอดีกว่านะไอ้เหี้ยอันดับ 6 เหมือนพี่โกแกเป็นนักเลงได้ยินเพลงบัวลอยเข้าหูมีความห้าวโชว์พาวมาแย่งมงแต่คง skill ต่ำทำไม่สำเร็จเสร็จเขาเอาไปแดกแต่แปลกตรงลั่นไม่เข้าไม่รู้จะเอาอะไรมาเปรียบดีลูกนี้นี่พี่แกเข่าอ่อนเลยนะฮะ อันดับที่ 5 มาที่บ้านหนองประดู่ในองค์บากมีความยากตรงดินโคลนกระโจนไปแย่งลื่นแม่งซะอย่างนั้นแล้วก็ดันยิงเข้าป่าดูท่าพี่แกนี่ตั้งใจให้เป็นแบบนี้เห็นพี่โกพลาดคาดว่าน่าจะเห็นใจกันเสียมากกว่านะผมว่า อันดับ 4 นี่เป็นตัวอย่างของคนที่อยากโชว์ skill หรูบัตรทรูไม่ยอมเติมเริ่มมาก็พลาดเจอแย่งยิงแม่งแบบชิวๆเสือกปลิวออกไปซะงั้นเล่นสักความดันขึ้นมึนหัวทิ้งตัวลงกับหญ้าเลยฮะอันดับ 3 ภาพเหมือนใช้เตารีดถ่ายบอลหายมองไม่เห็นเพ่นมาระยะเผาขนโกลนรับว่าวยิงไม่เข้าซะอย่างนั้นนี่มันไม่เกิน 5 หลาฝ่ายิงเช็ดคานเพื่อนอุทานไอ้เหี้ยบอกมึงเล่นบอลเป็นไหมเนี่ยกูละเพลียเลยยิงเสยคานซะอย่างนั้น อันดับ 2 มองแล้วไม่ปลอดภัยไหลคืนหลังดีกว่าน่าจะดีขึ้นเสือกมึนปล่อยลอดดากถากตูดไปหายนะมาแน่แต่พี่แกก็ยิงชนเสาเด้งเข้าตีนเพื่อนเลื่อนมาซ้ำก็ทำไม่สำเร็จท่องเช็ดแค่อยู่ในใจบอกทำไมกูยิงไม่เข้าวันนั้นนั่นตีนลั่นอะไรเพียงนี้ อันดับหนึ่งบึ่งมาจากพัทยาส่งหาพี่โกโถดันลื่นย่ายื่นดาบมาให้เขาดันแทงไม่เข้าซะงั้นนี่มันอะไรตื่นเต้นหรือตกใจทำให้พี่ยิงออกพาเพื่อนชอกช้ำระกำสวงคงง่วงเพราะนอนน้อยเลยสอยผิดสะกิดออกขอบอกเลยว่าให้ที่หนึ่งครับหากคุณดูขอบสนามและชอบใจชอบใจได้โปรดโหวตให้ขอบสนามข้ามไปชนะรางวัล People Choice Award ง่ายๆเพียงกระแทกนิ้วไปที่ลิงก์ของคอมเมนต์แรกงานนี้แข่งทั่วภูมิภาคเอเชียใครเชียร์ขอบสนามให้ชนะรางวัลก็โปรดโหวตให้สนั่นโลกกันไปเลยนะครับขอบพระคุณล่วงหน้า